ลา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  ฟ้า ฟ้าสายแล้ว สายแล้ว เมื่อไหร่ฟ้าจะมาถึงเนี่ย พวกเขามาสายตลอดเลยเนาะ ใช่
นี่เธอเป็นไรเนี่ยนั่งบิดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ฉันปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฉันไม่ไหวแล้ว ฟ้าเร็วกันรอด้วย
นี่รองเท้าฟ้าไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรองเท้าฉันหายไปไหนเนี่ย
ได้ข่าวว่าเธอเพิ่งซื้อรองเท้ามาใหม่ไม่ใช่เหรอ
ฉันซื้อรองเท้ามาใหม่แล้วฉันก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วมันหายไปไหน
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวพวกเราช่วยกันหา
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องมาหาทั่วแล้วไม่มี
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องหรอก ไม่เป็นไรนะ หยุดได้แล้วไม่เป็นไรนะฟ้าเดี๋ยวพวกเราค่อยช่วยกันหาเอง
ฟ้า นี่รองเท้าเธอใช่ไหมฉันวางรองเท้ามีทำไมไม่ถอดไว้ล่ะ ต้องให้ฉันมาเก็บให้นะถ้าไม่เก็บมีคนเอาไปไม่รู้นะ
เจอรองเท้าฉันที่ไหนหรอฉันก็ถอดไว้ที่ชั้นวางรองเท้าแล้วไม่ใช่หรอ
ถ้าเธอไว้ที่ชั้นวางรองเท้าจริงมันจะหายได้ไงหรอถ้าฉันไม่เก็บให้หมาคงฆ่าไปตั้งนานแล้วเขาบอกให้
ใช่ ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วนะพวกเธอขอโทษ
อ่ะเข้าหน้าเข้าหลังก็เก็บไว้ดีๆนะ ขนาดรองเท้าฉันเก่าฉันยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลย
ขอบคุณนะพัดทุกทีฉันก็เก็บไว้ที่ชั้นวางรองเท้านี่นา
เอ้าแล้วทำไมวันนี้ไม่เก็บเป็นที่เป็นทางล่ะ อ๋อเพราะว่าวันนี้เรากับฟ้ามาสายน่ะ
ฉันจะไม่มาสายจะมาให้ตรงเวลาและจะเก็บรองเท้าด้วยนะ
ดีมากฟ้า เธอโชคดีมากเลยนะแม่เธอซื้อรองเท้าให้แต่ของฉัน ต้องเก็บเงินตั้งนานกว่าจะซื้อได้
เก่งจังเลย
อยากทำได้แบบเธอบ้างจัง
ใช่ใช่จะได้ประหยัดเงินพ่อแม่ด้วย
ใช่ใช่ใช่สอนพวกเราหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวฉันสอนให้ จำที่คุณครูเคยสอนเราได้ไหม เอ๊ะ ก็ข้ามรถเวลาเรียนนั่นไง
กล่องนมนี่นะครับ นอกจากที่เราจะดื่มแล้วทิ้งนะครับ เราสามารถนำมาสานเป็นกล่องใส่กระดาษทิชชู่นะครับ นอกจากกล่องใส่กระดาษทิชชู่แล้วเราก็ยังทำมาเป็นกระเป๋าใช่ไหมครับ กระเป๋าที่เราสามารถเอาใส่หนังสือมาโรงเรียนได้นะครับ
อ๋อ จำได้แล้ว
เราก็นำผลิตภัณฑ์ที่ได้ไปขาย เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้เราด้วย คุณครูคะซื้อกระเป๋าไหมคะ กระเป๋าทำเองจากมือเลยค่ะ
สวยนะคะลูก ราคากี่บาทคะ
สี่สิบบาทเองค่ะ
สี่สิบบาทเองเหรอ เดี๋ยวครูดูสตังค์ในกระเป๋าก่อน อ่าพอดีเลยสี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้เราก็ทำบันทึกรายรับรายจ่ายของตนเอง ถ้าเราขายผักอะไรได้ เราก็ต้องใส่ในรายรับ ถ้าเราใช้จ่ายอะไรเราก็ต้องใส่ในรายจ่าย
เราก็จะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเราจะใช้จ่ายได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ยังมีอีกนะ โรงเรียนเรามีโครงการคัดแยกขยะ อย่างเช่น ขยะรีไซเคิลสามารถเอาไปขายได้
อย่างเช่นขวัญนี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้ามีขวดก็เอามาขายอีกนะ
ค่ะ นำเงินที่เราออมไปฝากธนาคารโรงเรียน
โอ้โห ได้เลยค่ะ
เห็นไหมว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นไม่ยากเลย แต่ละคนมีความฝันที่ต่างกัน การจะไปถึงจุดมุ่งหมาย ก็ต้องใช้ความพยายาม มีวินัยในตนเอง ซื่อสัตย์ รู้จักอดออม สิ่งเหล่านี้เป็นคุณธรรม ที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ และนำไปสู่ความสำเร็จในที่สุด
สู้ต่อไปนะทุกคน บ๊ายบาย